ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike World 1แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์รถจักรยานยนต์รถยนต์รถถังเครื่องบิน และยานพาหนะทางทหารที่คุณไม่ควรพลาดหากคุณชื่นชอบความเร็วพลังและเทคโนโลยีระดับสูงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดรถถังจากสหรัฐอเมริกาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในโลกในปี 2025 นั่นก็คือ 2025 M1 Abrams รุ่นอัปเกรดล่าสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด และระบบรบอัจฉริยะที่สามารถตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมการรบสมัยใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม M1 Abrams เป็นรถถังหลักหรือ Main Battle Tank ที่ถูกออกแบบและพัฒนาโดย General Dynamics Land System ของสหรัฐอเมริกาซึ่งเข้าสู่ประจำการตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 และได้รับการปรับปรุงต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีจนกลายมาเป็นรุ่นล่าสุดในปี 2025 ที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งในด้านเกราะ ระบบอาวุธระบบสื่อสารและระบบการรบแบบเครือข่าย ในรุ่นปี 2025 นี้ M1 Abrams มีชื่อเรียกเต็มว่า M1A2 SEPv4 หรือบางแหล่งข้อมูลเรียกสั้นๆว่า M1A2V4 ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดจากกลุ่ม CPV3 ที่ถูกใช้อยู่ก่อนหน้าโดยมุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับและระบุเป้าหมาย การป้องกันภัยจากอาวุธต่อต้านรถถังที่ทันสมัย และเพิ่มความสามารถในการรบแบบร่วมเครือข่ายกับหน่วยรบอื่น จุดเด่นของ M1 Abrams 2025 คือระบบตรวจจับเป้าหมายแบบตาแมวรุ่นใหม่ FLIR หรือ Forward Looking Infrared ของ Gen 3 ที่ช่วยให้ผู้บังคับการพลปืนและพลขับสามารถมองเห็นเป้าหมายในสภาวะแสงน้อย หรือในตอนกลางคืนได้อย่างชัดเจนขึ้น พร้อมระบบ AI ที่ช่วยวิเคราะห์เป้าหมายและแนะนำแนวทางการยิงในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ระบบป้องกันตัวเองของรถถังรุ่นนี้ก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น โดยติดตั้งระบบเกราะแบบ Modular Armor ที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามภารกิจ รวมถึงเกราะเสริมที่ทนต่อกระสุนเจาะเกราะและหัวรบแบบ HEAT ได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีการพัฒนา Active Protection System หรือระบบป้องกันแบบ Active ซึ่งสามารถตรวจจับและยิงสกัดจรวดต่อต้านรถถังได้ก่อนจะเข้าถึงตัวรถถัง ในด้านอาวุธหลัก M1A2 SEPv4 ยังคงใช้ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 120 มิลลิเมตร แบบ M256 ซึ่งเป็นอาวุธมาตรฐานของ NATO และสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท ทั้งแบบเจาะเกราะและระเบิดแรงสูง รวมถึงมีแผนที่จะรองรับกระสุนอัจฉริยะในอนาคตที่สามารถควบคุมทิศทางได้ ระบบควบคุมการยิงของรถถังถูกปรับปรุงให้มีความแม่นยำสูงขึ้น ด้วยคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงที่สามารถประมวลผลข้อมูลเป้าหมายจากเซ็นเซอร์และระบบระบุตำแหน่งดาวเทียมแบบเรียลไทม์ทำให้พลปืนสามารถเล็งและยิงเป้าหมายได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น แม้ในขณะเคลื่อนที่ ห้องคนขับได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานง่ายขึ้น พร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลและระบบช่วยนำทางแบบ GPS ที่เชื่อมโยงกับศูนย์ควบคุมภาคสนาม ทำให้สามารถเคลื่อนพลได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสานงานกับหน่วยรบอื่นได้ในทันที ในด้านการสื่อสาร M1A2 SEPv4 ใช้ระบบ Tactical Network Communication ที่ทันสมัยที่สุด ซึ่งสามารถส่งข้อมูลภาพเสียงและตำแหน่งไปยังหน่วยบัญชาการได้ทันที เพิ่มประสิทธิภาพการตัดสินใจและการตอบโต้ในสนามรบแบบเรียลไทม์ แม้ว่าตัวรถถังจะยังคงใช้เครื่องยนต์กังหันแก๊สแบบ AGT 1500 เช่นเดียวกับรุ่นก่อนแต่ได้มีการปรับปรุงระบบควบคุมและการบริหารพลังงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้สามารถประหยัดเชื้อเพลิงและลดอุณหภูมิขณะทำงาน ซึ่งช่วยลดโอกาสการถูกตรวจจับจากระบบอินฟราเรดของศัตรู เรื่องที่น่าสนใจคือ M1 Abrams 2025 ถูกออกแบบให้สามารถรองรับการทำงานร่วมกับโดรน และหุ่นยนต์ทางการรบในอนาคตโดยมีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อและควบคุม UAV หรือหุ่นยนต์ลาดตระเวนจากภายในรถถังได้โดยตรง ซึ่งเป็นการเตรียมตัวสู่ยุคของสงครามแบบ autonomous และ AI เต็มรูปแบบ ในแง่ของต้นทุนและราคานั้น M1A2 SEPv4 ในปี 2025 มีราคาประมาณ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคัน หรือประมาณ 900 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบเสริมที่เลือกใช้งาน ซึ่งราคานี้ถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความสามารถรอบด้านที่ได้รับ แม้ราคาจะสูงแต่ความสามารถของมันก็ทำให้หลายประเทศให้ความสนใจ โดยเฉพาะชาติพันธมิตรของสหรัฐเช่นโปแลนด์ ไต้หวัน และประเทศในตะวันออกกลาง ซึ่งมีแผนที่จะจัดซื้อรุ่นนี้เข้าประจำการเพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าที่ล้าสมัย ในสนามรบสมัยใหม่ที่ภัยคุกคามสามารถมาจากทิศทางใดก็ได้ รถถังที่มีระบบป้องกันรอบด้านมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะ และมีความสามารถในการรบแบบ network เช่น M1 Abrams 2025 จึงเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์การรบในยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ทำให้ M1 Abrams แตกต่างจากรถถังอื่น ๆ คือความสมดุลระหว่างพลังการยิง การป้องกันและความสามารถในการรบแบบบูรณาการ ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำหน้าที่เป็นรถถังหลักในการปะทะกับศัตรูโดยตรงเท่านั้น แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการควบคุมข้อมูลข่าวกรองในสนามรบได้อีกด้วย หากพิจารณาจากเส้นทางการพัฒนาของ M1 Abrams ตั้งแต่รุ่นแรกในช่วงปี 1980 มาจนถึงปัจจุบันเราจะเห็นว่ารถถังรุ่นนี้สามารถปรับตัวให้ทันกับยุคสมัยมาโดยตลอด ซึ่งนั่นเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพของแพลตฟอร์มนี้ และคาดว่าจะยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพสหรัฐไปอีกอย่างน้อย 20 ปีข้างหน้า ทั้งหมดนี้คือข้อมูลแบบละเอียดของ 2025 M1 Abrams สุดยอดรถถังแห่งอนาคตจากสหรัฐอเมริกา ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ และพร้อมสำหรับสมรภูมิทุกประเภททั่วโลก หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามยานยนต์ทางทหารหรือรถถังรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike World 1ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ